ต่อไปเรื่องสมาธิสมาธิคืออะไรสมาธิคือทำให้จิตสงบนิ่งต่อเนื่องยาวนาน ทำทำไม ทำเพื่อหยุดทุกข์ นะพอจิตสงบนิ่งไม่คิดอะไรกิเลสเข้าไม่ได้พอกิเลสเข้าไม่ได้กิเลสมันทำให้เราทุกข์กิเลสเข้าไม่ได้เราก็ไม่ทุกข์ เพราะนั้นวัตถุประสงค์ของการทำสมาธิก็คือเพื่อหยุดทุกข์ นะ แล้วก็พอทำไปนานๆมันจะทำให้ พลังสมาธิเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะก็คือจิตเราจะนิ่งขึ้นเรื่อยๆพอจิตนิ่งกิเลสมันก็จะ กวนน้อยลง พอกิเลสมันกวนน้อยลงเราก็สามารถใช้พลังสมาธิเนี่ย ไปทำวิปัสสนากรรมฐานได้ทำให้เกิดปัญญาได้ นี่คือวัตถุประสงค์ของการทำสมาธิ นะทุกข์มากๆไม่รู้จะทำอะไรเข้าสมาธิหยุดทุกข์พวกที่ชอบนั่งสมาธิเพราะอะไรเพราะนั่งแล้วกิเลสมันเข้าไม่ได้มันไม่ทุกข์ไงก็เลยชอบนั่งทั้งวัน ที่นั่งทั้งวันมันเป็นหินทับหญ้า ออกจากสมาธิมันก็ทุกข์ใหม่ อยู่ในสมาธิมันก็ ไม่ทุกข์ ไอ้ความทุกข์นั้นมันไม่ได้หายไปไหนมันรออยู่ <laughs> มาอีกออกมามันก็โดนอีกออกมามันก็โดนอีกแต่ถ้าเป็นวิปัสสนากรรมฐานเข้าใจแล้วมันหายไปเลยมันไม่มาอีกแล้ว นะเพราะเราเข้าใจมันตลอดยกเว้นว่าลืมเมื่อไหร่มันก็กลับมาอีกแต่ถ้าเรายังเข้าใจมันตลอดมันก็ไม่มาละเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันจิตแปลว่าความคิด กิเลสแปลว่า ตัวปรุงแต่งทำให้จิตทุกข์ทุกข์แปลว่าความไม่สบายกายไม่สบายใจ นะสติแปลว่าการระลึกรู้สึกตัวในปัจจุบันว่าเรากำลังทำอะไรอยู่สัมปชัญญะคือ database นะความรู้สึกผิดชอบชั่วดีมีเหตุมีผลเพราะฉะนั้นข้อมูลทั้งหมดตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ในสัมปชัญญะนะกี่ภพกี่ชาติก็แล้วแต่มันรวมกันอยู่ในนั้น ลมหายใจแปลว่าลมหายใจเข้าออกเพราะฉะนั้นเวลาปฏิบัติธรรมเนี่ยอย่าคิดอะไรลึกเพราะว่าธรรมะมันเป็นเรื่องที่ ธรรมดาธรรมชาติเข้าใจง่ายๆพอเราไปคิดเยอะคิดลึกแล้วมันจะเกินมันจะเลย <coughs> แล้วมันจะตอบไม่ได้พุทโธเป็นชื่อของพระพุทธเจ้าเรานำมาบริกรรม จำเป็นต้องพุทโธไหมไม่จำเป็นนะหายใจเข้า พุทหายใจออกโธ ก็ได้หรือหายใจเข้าบอกว่าเข้าหายใจออกบอกว่าออกก็ได้นะแต่พุทโธเขาดูว่าเป็นมงคลเขาเลยใช้คำว่าพุทโธแล้วดูดีนึกถึงพระพุทธเจ้า เข้าบัดออกซบก็ได้ แต่มันอาจจะไม่ค่อยเพราะบัดซบหนึ่งบัดซบสองสมาธิคือการให้ทำให้จิตสงบนิ่งต่อเนื่องยาวนานนะพอจิตสงบนิ่งต่อเนื่องยาวนานกิเลสเข้าไม่ได้ทุกข์ก็หยุด บริกรรมแปลว่าการท่องบนสวดมนต์ไล่มนต์ นะเป่าเสกบริกรรมเนี่ยใช้กับพระเวท นะแต่การพูดอะไรซ้ำๆบนไปเรื่อยเขาเรียกบริกรรม เพราะนั้นพุทโธพุทโธนี่คือบริกรรม นะบ่นไปเรื่อยบ่นพุทโธพุทโธเข้าพุทออกโธบ่น <coughs> เรียกบริกรรมแต่บางที่ก็เรียกภาวนา เอาองค์ภาวนาใส่เข้าไปก็ได้บริกรรมก็ได้แล้วแต่ นะเรียกอะไรก็ได้ทำให้มันถูกกันแล้วกันภาวนาก็เหมือนกัน นะการเจริญทำให้มีทำให้เกิดทำให้ใหญ่ขึ้นการฝึกอบรมการพัฒนาบางคนพุทโธเขาก็เรียกภาวนา ก็แล้วแต่ไปที่ไหนเขาเรียกภาวนาเราก็ภาวนากับเขาเขาเรียกบริกรรมเราก็บริกรรมกับเขา สมถกรรมฐาน ทำให้จิตสงบนิ่งต่อเนื่องยาวนานจนเข้าฌานสี่เพื่อใช้พลังสมาธิเป็นฐานที่จะต่อเข้าวิปัสสนากรรมฐานต่อไป วิปัสสนากรรมฐาน คือการใช้พลังสมาธิและสัมปชัญญะ พิจารณาธรรมจนเกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามธรรมชาติพิจารณาธรรมก็คือเราอยากรู้เรื่องอะไรก็เอาเรื่องนั้นมาพิจารณา นะและสามารถนำปัญญานั้นไปใช้ป้องกันไม่ให้กิเลสและทุกข์เกิดขึ้นในใจได้อย่างสิ้นเชิง นะอันนี้ใช้คำว่า ป้องกันไม่ให้เกิด จริงๆแล้วปัญญาเนี่ยมันไม่ได้ไปฆ่า <laughs> ไม่ได้ไปดับไม่ได้ไปเผาไม่ได้ไปอะไร มันป้องกันไม่ให้เกิดเพราะอะไรเพราะพอรู้เท่าทันแล้วเนี่ยเราจะให้มันเข้าไหมกิเลส เราก็ไม่ให้มันเข้าไม่ให้มันเข้าเอาสติเข้าการเอาสติเข้าก็คือป้องกันไม่ให้กิเลสเข้า ไม่ใช่ว่ามันเข้ามาแล้วไปเผามันไปฆ่ามันไปอะไรต่ออะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วก็คือพอเรารู้ความจริงแล้วมีปัญญาแล้วเราไม่ให้กิเลสมันเข้าเอาสติเข้าตลอดเวลาการพิจารณาธรรม คือการภาวนาอย่างหนึ่งพิจารณาทบทวนปัญญาที่ได้จากการทำวิปัสสนากรรมฐานแล้วให้เกิดความแคล่วคล่องว่องไวชำนาญ ในการใช้ปัญญา ป้องกันไม่ให้เกิดกิเลสและทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจได้ตลอดเวลา จนพัฒนาไปเป็นญาณ เข้าใจแล้วไปเรื่องต่อไปตัวละคร3ตัว ในการทำสมาธิตัวที่1จิตคือความคิด นะความคิดมันจะเคลื่อนไหวตลอดเวลาสนเหมือนลิงไม่หยุดนิ่งนะจิต มันจะคิดตลอดนาทีหนึ่งคิดเป็นสิบสิบเรื่อง นะพอคิดเสร็จ ตัวที่สองกิเลส กิเลส symbolic ของมันหรือว่า เขาเรียกอะไรวะ สัญลักษณ์ของมันคือปีศาจร้ายทำไมมันคือปีศาจร้ายเพราะมันเกาะอยู่ที่หัวจิตหรือว่าเกาะอยู่ที่ความคิดตลอดเวลาแล้วทำหน้าที่ปรุงแต่งหลอกลวงจิต ทุกวิธีทางให้เกิดความทุกข์ นะทำให้จิตมาเศร้าหมองและเป็นทุกข์เพราะฉะนั้นมันคือปีศาจร้ายถ้ามันมาเมื่อไหร่ นะมันจะทำให้จิตเราทุกข์เมื่อนั้น ไอตัวปีศาจร้าย นี่มาแล้วความคิดมาแล้ว กิเลสมันจะเกาะอยู่ที่หัวความคิด นะกิเลสมันจะเกาะอยู่ที่หัวความคิดทันทีที่ความคิดคิดกิเลสปรุงแต่ง ทุกข์มา เพราะฉะนั้นหน้าที่ของกิเลสมันทำหน้าที่เดียวทำให้จิตเป็นทุกข์ นะถ้ากิเลสตัวไหนทำให้จิตเป็นทุกข์ไม่ได้ล้มเหลว นะภารกิจล้มเหลวโดนไล่ออก นะเพราะนั้นถ้ากิเลสเข้าจิตต้องเป็นทุกข์กิเลสมี14ตัวทั้งหมดตัวที่3เราเรียกว่าสติ สติคือการระลึกรู้สึกตัวในปัจจุบันว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ พอเรารู้ปัจจุบันเรากำลังทำอะไรอยู่เราก็จะรู้ว่าปัจจุบันจิตคิดอะไรอยู่ พอเรารู้ว่าจิตคิดอะไรอยู่เราก็จะเห็นกิเลสว่ากิเลสมันกำลังหลอกอะไรจิตเราอยู่ นะพอสติมาปุ๊บรู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เรากำลังนั่งหลับตาอยู่จิตทำอะไรอยู่จิตกลับบ้านไปแล้ว นะไปอะไรก๊อกน้ำรั่ว เราลืมปิดก๊อกน้ำนะ มึงต้องกลับแล้วถ้ามึงไม่กลับน้ำท่วมบ้านค่าน้ำเป็นหมื่นแน่เดือนนี้ กำลังสุขหรือกำลังทุกข์กำลังทุกข์ทุกข์อยู่กับอะไรน้ำ ลืมปิดก๊อกน้ำสติก็จะเห็นหมดว่าจิตกำลังคิดอะไรกิเลสกำลังจะหลอกอะไร สติก็บอกมึงกลับบ้านเดี๋ยวนี้มึงกลับมาปฏิบัติธรรมเดี๋ยวนี้กลับเข้าร่าง <laughs> นะจิตมึงกลับเข้าร่างเดี๋ยวนี้ไอ้ห่ามึงหนีไปเที่ยวกิเลสหลอกทุกข์แล้วเนี่ยกลับมานะ สติก็พาจิตไปทำสมาธิ นะเพื่อหยุดทุกข์สติก็พาจิตกลับบ้านไปกลับเข้าร่างเพื่อไปหยุดทุกข์ ขั้นตอนที่5ก็ทำสมาธิ วิธีการทำสมาธิทำไงพาจิตไปเพ่งลมหายใจสติ บังคับจิต ให้เพ่งลมหายใจ เพ่งลมหายใจเข้าบอกว่าเข้า ออกบอกว่าออกเข้าบอกว่าเข้าออกบอกว่าออก เข้าสมาธิทำให้จิตสงบนิ่งต่อเนื่องยาวนานพอจิตสงบนิ่งต่อเนื่องยาวนานก็เข้าสมาธิ นะ สมาธิคิดแค่เรื่องเดียวคือเรื่องลมหายใจเท่านั้นไม่คิดเรื่องอื่น นี่วิธีเข้าสมาธิเห็นไหมสติบังคับจิตเพ่งลมหายใจ เข้ารู้ว่าเข้าออกรู้ว่าออกนะเข้าออกหนึ่งเข้าออกสองเข้าออกสามเข้าสมาธิไปแล้ว วิธีทำสมาธิง่ายไหม จบ ไม่เห็นต้องมีอะไร องค์ประกอบของสมาธิ สมาธิประกอบด้วยองค์ห้าคือหนึ่งสติ สติมาสติคือรู้สึกตัวกูกำลังทำอะไรอยู่กำลังนั่งหลับตาอยู่ <coughs> หรือสุขเตือละกำลังนั่งหลับตาอยู่สองจิตมา จิตมา พอจิตมาเนี่ยกิเลสมันจะมาด้วย เพราะอะไรจิตกับกิเลสมันอยู่ด้วยกัน มันอยู่ด้วยกันมันก็มาด้วยตามกันมา ฐานของจิต เราใช้อะไรเป็นฐาน
ลมหายใจ
ลมหายใจ ฐานของจิตขั้นตอนที่สามลมหายใจมา มีละครบแล้วตอนนี้องค์ประกอบมีสติมีจิตมีฐานของจิตละการทำสมาธิคือสติบังคับจิตให้เพ่งลมหายใจสติ มึงบังคับจิตดิ บังคับจิต บังคับให้ทำอะไร เพ่งลมหายใจจิตมึงเพ่งลมหายใจใช่ไหมสติก็บังคับจิตให้เพ่งลมหายใจขั้นตอนที่สี่ ระลึกรู้ลมหายใจ จิตมึงต้องรู้ด้วยว่ามันเข้าหรือมันออก นะจิตก็ดูลมหายใจ รู้เข้าก็รู้ออกก็รู้เข้าก็รู้ออกก็รู้ขั้นตอนที่สี่ เข้ารู้ออกรู้ขั้นตอนที่ห้าจิตสงบนิ่งต่อเนื่องยาวนานลิงไม่ไปไหนเลยสงบนิ่งต่อเนื่องยาวนานอยู่กับลมหายใจ นะ เข้าออกหนึ่งเข้าออกสองเข้าออก10เข้าออก20แสดงว่าเข้าสมาธิไปละ20 60วินาทีก็1นาที เข้าไปละ1 6 60วินาทีเท่ากับ1นาทีจิตเป็นสมาธิละความคิดคิดเรื่องเดียวคือคิดเรื่องลมหายใจไม่ไปไหนเลยนะรู้ระลึกรู้ว่าลมหายใจเข้าลมหายใจออกอยู่กับ การเข้าออกกับลมหายใจอย่างเดียว เข้าสมาธิไป ห้าขั้นตอนเนาะสติจิตที่ตั้งของจิตระลึกรู้ลมหายใจ ดูว่าจิตสงบนิ่งต่อเนื่องยาวนานนะถ้าครบห้าขั้นตอนนี้แสดงว่า เข้าสมาธิไปแล้ว ง่ายไหม ง่ายมากเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าลองเลย เดี๋ยวเปิดสไลด์นี้ไว้ให้ สมาธิหลุด เรารู้วิธีเข้าสมาธิละ เมื่อกี้นี้สติบังคับจิตเพ่งลมหายใจเข้ารู้ว่าเข้าออกรู้ว่าออกเข้าออกนับหนึ่งเข้าออกนับสองจนจิตสงบนิ่งถึงนับได้20นะ20คูณ3เท่ากับ60วินาที60วินาทีเท่ากับ1นาทีเราเข้าสมาธิไปละ60วินาทีหรือว่า1นาที เราเข้าสมาธิได้ละหรือทีนี้จะรู้ได้ไงว่าสมาธิหลุด สมาธิหลุดวิธีจะรู้ก็ดูจิตต้องเป็นปัจจุบันถ้าจิตไม่เป็นปัจจุบันสมาธิมันก็หลุดเนียนน้อยแท้วะ ตัวน้อยเดียว จิตไม่เป็นปัจจุบันสมาธิก็หลุด ตอนนี้ สติบังคับจิตเพ่งลมหายใจเข้ารู้ออกรู้เป็นสมาธิละ ตอนนี้กำลังเข้าสมาธิอยู่ สมาธิหลุดแสดงว่า สติหายสติเผลอ นะพอสติเผลอลิงมันก็หนีมันก็หลุดไปเที่ยว ลิงหลุดไปเที่ยวดู พอสติเผลอ เผลอละ นะหลับหลับตื่นตื่นมึงหายไปละพอสติเผลอลิงอยู่ไหม ไม่มีใครบังคับไม่มีใครบังคับกูก็เพ่นละ นะความคิดหรือจิตก็หยุดเพ่งลมหายใจ เมื่อหยุดเพ่งลมหายใจหยุดเพ่งลมหายใจก็เพ่นหนีไปเที่ยว จิตก็คิดเรื่องอื่นละไม่เพ่งลมหายใจจิตที่เคยนิ่งเป็นสมาธิก็กลับมาฟุ้งซ่านเหมือนเดิม สบายใจ นะ จิตไม่อยู่กับลมหายใจละพอจิตไม่อยู่กับลมหายใจปุ๊บแสดงว่าสมาธิเราหลุดไป สาเหตุที่ จะทำให้สมาธิหลุดได้มีแค่ทางเดียวคือ สติอ่อน สติอ่อนสติอ่อนเมื่อไหร่เผลอเมื่อไหร่มันจะหลุดทันทีเมื่อนั้น เพราะฉะนั้นไม่ว่าทำอะไรก็แล้วแต่สติสำคัญที่สุดถ้าสติแข็งแรงทุกอย่างจบหมดสติอ่อนทุกอย่าง จบหมดทำอะไรไม่ได้ นี่คือ จิตหลุดไปแล้ว สมาธิหลุดไปแล้วเพราะฉะนั้นพอสมาธิหลุดไปแล้วเรารู้ได้ไงว่าสมาธิหลุด ก็สังเกตดีว่า มันยังเพ่งลมหายใจอยู่ไหมยังรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่ไหม ถ้าไม่รู้ลมหายใจเข้าออกแสดงว่าหลุดไปละไม่มีพุทโธละไปไหนแล้วก็ไม่รู้กลับไปบ้านไปก๊อกน้ำอีกแล้ว แม่งห่วงก๊อกน้ำจังมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย นะห่วงก๊อกน้ำหลุดไปละพอหลุดก็ตามกลับมาใหม่ นะกิเลสมันก็หลอกก็ทุกข์ละ คือหลุดจากลมหายใจเมื่อไหร่หลุดจากสติเมื่อไหร่แหละมึงทุกข์เมื่อนั้นเลยเพราะทันทีที่ไม่มีสติกิเลสมันก็เข้าพอเข้าปุ๊บมันก็หลอกให้เราทุกข์ ตามจิตกลับบ้าน พอสติเผลอไม่เพ่งมองจิต จิตก็หนีเที่ยว นะเมื่อกี้นี้ สติเผลอพอสติเผลอจิตก็เที่ยวไปไหนไปนรกไปสวรรค์ไปบาดาลไปอดีตไปปัจจุบันไปอนาคตแม่งไปได้หมดเลยนะแค่นาทีเดียวมันไปเป็นสิบสิบที่เลย พอมันไปทำไงสติก็ต้องมาตามกลับบ้านเฮ้ยกลับบ้านลิง กลับไปเข้าล่างเหมือนเดิม กลับไปเข้าล่างก็สติก็ไปตามกลับมาใหม่นี่เหมือนหลอกเด็กยังไงไม่รู้
การ์ตูนหลอกเด็ก
ทำสมาธิ การทำสมาธิคือการทำให้จิตสงบนิ่งต่อเนื่องยาวนาน จิตหนีไปเที่ยว นะกิเลสตามไปหลอกเป็นทุกข์ อันนี้ก็ตามกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้าน ไปทำสมาธิ นะไอ้นนทุกข์ละ จิตปรุงแต่งจนทุกข์ พากลับบ้านไปทำสมาธิเพื่อหยุดทุกข์ สติพาจิต ให้เพ่งลมหายใจ บังคับให้จิตเพ่งลมหายใจมึงเพ่งลมหายใจเดี๋ยวนี้ไอ้นี่ก็เพ่งลมหายใจ เข้ารู้ว่าเข้าออกรู้ว่าออก พอจิตสงบนิ่งต่อเนื่องยาวนานก็เกิดสมาธิขึ้น จบ มันหลุดก็ไปตามมันกลับมาไปหลุดก็ไปตามมันกลับมาก็มาเข้าสมาธิ ถ้าตามแล้วมันไม่กลับ ทำไง ก็เอาสติไป ตามมันดึงมันกลับบ้านมันไม่กลับงั้นมึงไปไหนกูไปกับมึงด้วยเอาสัมปชัญญะไปด้วยสติสัมปชัญญะไปมึงคิดอะไรกูพาไปหาความจริงมึงคิดอะไรกูพาไปหาความจริงก็เป็นวิปัสสนากรรมฐาน จบ
องค์บริ
องค์บริกรรม อุบายที่ทำให้จิตสงบนิ่งต่อเนื่องยาวนานมากขึ้นสมาธิ ทำองค์สมาธิเพิ่มองค์บริกรรมเข้าไปองค์สมาธิประกอบด้วย3องค์บวก1องค์บริกรรมก็คือ1สติ2จิต3ฐานที่ตั้งของจิต1สติรู้ตัว2จิตความคิด3สติบังคับจิต ให้เพ่ง ลมหายใจ3เพ่งลมหายใจพอเพ่งลมหายใจเสร็จเอาบริกรรมเข้าไปเข้าพุทออกโธ จิตจะสงบนิ่งตอนนี้เป็นสมาธิแล้วนะเป็นสมาธิขอเพิ่มองค์บริกรรมเข้าไปองค์หนึ่งเข้าพุทออกโธ ลมหายใจบริกรรมพุทโธ เข้าออก อันนี้ เข้าพุทออกโธหรือว่าเข้าบอกเข้าออกบอกออกนับหนึ่ง องค์ประกอบของสมาธิสมาธิประกอบด้วยองค์ห้าคือ1สติ2จิต
ฐานของจิต 3
3ฐานที่ตั้งของจิตเป็นอะไร
ลมหายใจ
ภาษาบาลี
อานาปานสติ
อานาปานสติสมาธิคือสติบังคับจิตเพ่งลมหายใจ นะระลึกรู้ลมหายใจ เข้ารู้
นิ่ง
ออกรู้ เอาองค์บริกรรมใส่เข้าไป เข้าออกนับหนึ่งเข้าออกนับสอง เข้าออกนับสามนับไปเรื่อยๆได้10นะฮะ6จิตสงบนิ่งต่อเนื่องยาวนานแสดงว่าสมาธิเข้าแล้ว แค่เนี้ย ง่ายไหม ง่ายมาก เอาจิตไปเพ่งลมหายใจถ้าไม่ผูกไว้ด้วยองค์บริกรรมสมาธิจะหลุดง่ายสติพาจิตกลับบ้าน นะเขาถามว่าทำไมต้องใส่องค์บริกรรมเข้าไปถ้าไม่ใส่องค์บริกรรมเป็นสมาธิได้ไหมได้ แต่ถ้าไม่ใส่องค์บริกรรมมันจะหลุดง่ายงานมันน้อยงานของจิตมันน้อยมันก็จะหนีไปเที่ยวบ่อย นะแต่ถ้าเพิ่มงานให้มันเยอะๆมันก็จะงานมันเยอะภาระมันเยอะมันก็ไปเที่ยวไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากเพ่งลมหายใจแล้วเข้ารู้ออกรู้แล้วมึงต้องท่องด้วย เข้าออกหนึ่งเข้าออกสองเข้าออกสาม โอ้โหงานเยอะจังใครมาชวนไปเที่ยวไม่ไหวเว้ยแม่กูสั่งงานไว้บานเลยงานเยอะไปไม่ได้เดี๋ยวทำไม่ทันแม่ตี <laughs> ไปไม่ได้แล้วเมื่อก่อนไปเที่ยวทุกวันตอนนี้ไปเที่ยวไม่ได้งานเยอะ สติ ให้จิตไปเพ่งลมหายใจเข้ารู้ออกรู้สติ บังคับจิต มึงเพ่งลมหายใจ เข้ารู้ว่าเข้าออกรู้ว่าออก ใส่องค์ภาวนาเข้าไปเข้าบอกเข้าออกบอกออกเข้าออกหนึ่งเข้าออกสอง เข้าออกนับหนึ่งเข้าออกนับสองใส่องค์บริกรรมเข้าไป เดิมเราไม่ได้เอาโซ่มัด นึกออกไหมเพราะไม่มีองค์บริกรรมไม่ได้เอาโซ่มัดพอไม่ได้เอาโซ่มัดมันหลุดบ่อยเดี๋ยวไปอีกแล้วเดี๋ยวหนีไปอีกแล้วเอาองค์บริกรรมเข้ามามึงนับมึงจะได้ไม่ไปไหนเอาโซ่มัดมันไว้ องค์บริกรรม เข้าออกนับหนึ่ง เมื่อครบองค์ภาวนา ทำให้เกิดสมาธิได้นานขึ้น จิตสงบนิ่งต่อเนื่องยาวนาน เกิดสมาธิ จิตคิดเรื่องเดียวเรื่องลมหายใจว่ามันเข้าหรือมันออก การทำสมาธิคือการใช้สติบังคับจิตให้เพ่งลมหายใจทำให้จิตนิ่งเป็นเวลายาวนานจนเกิดสมาธิเมื่อจิตเป็นสมาธิจิต จะหยุดคิดกิเลสไม่มีความคิดให้ปรุงแต่งก็จะหยุดทำงานเมื่อกิเลสไม่ทำงานความทุกข์ก็จะหยุดตัวอย่างการทำสมาธิสติ ระลึกรู้ปัจจุบัน รู้ว่าจิตกำลังทำอะไรอยู่นะจิตกำลังคิด กิเลสกำลังปรุงแต่ง ทุกข์ก็ยัง ทุกข์เรียบร้อยแล้วจิตทุกข์ละทำไงไม่อยากทุกข์ วิธีการหยุดทุกข์เอาสติมาสติมา พาจิตกลับบ้าน จิตโดนกิเลสหลอกทุกข์แล้วกลับบ้านมึง จับไปขังไม่ให้ไปเที่ยว สติ นะพาจิตมาบังคับให้เพ่งลมหายใจ มึงเพ่งลมหายใจไว้นะ เข้าให้รู้ว่าเข้าออกให้รู้ว่าออกตอนนี้เข้าหรือออกเข้า ตอนนี้เข้าหรือออกออกเพราะฉะนั้นจิตไปไหนไม่ได้แล้วมึงต้องเข้าออกเข้าออกอยู่เนี่ยเข้าบอกว่าเข้าเข้ารู้ว่าเข้าออกรู้ว่าออก จิตสงบนิ่งต่อเนื่องยาวนานก็เป็นสมาธิ เฮ้ยเดี๋ยวหลุดง่ายเอาองค์บริกรรมใส่เข้าไปเข้าบอกว่าเข้านับหนึ่งออกบอกว่าออกนับสอง เข้าออกนับหนึ่งเข้าออกนับสองเข้ามันบอกเข้าออกมันบอกว่าออกนะ เข้าบอกว่าเข้าออกบอกว่าออกนะเพราะนั้นเนี่ย จิตเราอยู่ที่รูจมูกนะ เพ่งอยู่ที่รูจมูกเวลามันเข้าเราจะได้รู้ว่าลมมันเข้าเวลามันออกรู้ว่าลมมันออก นะจิตสติลมหายใจบวกเข้าออกเรียกว่าบริกรรม นะทำให้เกิดสมาธิ นะสติบังคับจิต นะเพ่งลมหายใจเข้าบอกเข้าออกบอกออกนับหนึ่ง เข้าบอกเข้าออกบอกออกนับสอง นะเมื่อเกิดสมาธิ ความคิดหยุดกิเลสทำงานไม่ได้หยุดปรุงแต่งเมื่อจิตเป็นสมาธิความทุกข์จะหยุดนะเราจะไม่มีความทุกข์ในใจในขณะนั้นเพราะนั้นถ้าเขาถามว่าในขณะที่เราจิตเราเป็นสมาธิมีความทุกข์ไหม ไม่มีนะมีไม่ได้นะมีเข้าสมาธิไม่เข้าทุกข์ไหมทุกข์ไม่มีนะเข้าสมาธิแล้วทุกข์เนี่ยเพราะสมาธิมันหยุดทุกข์ นะพอเข้าสมาธิปุ๊บไอ้ กิเลสมันเข้าไม่ได้เราต้องหยุดทุกข์ละ หัวใจสำคัญในการทำสมาธิไม่ใช่การบังคับลมหายใจให้หายใจช้าหรือเร็วเบาหรือแรงตามที่เราต้องการแต่เป็นการตามดูตามรู้ลมหายใจตามที่มันเป็นจริงๆนะไม่ต้องคิดไม่ต้องแก้ไขอะไรทั้งนั้น เรื่องนี้หัวใจเลย ไม่ค่อยมีใครสอน พอไม่มีใครสอนทำไง มันจะเกิดปัญหา1 2 1มันไม่ไป3ถ้าไม่มีใครสอนเนี่ยมันจะไม่เกิดปิติหรือว่าเกิดปิติได้ยากนะทำไป5 ปี 10 ปีบางคนยังไม่เกิดปิติเลย เขาก็ถามว่า พอไปคุยกันในวงปฏิบัติอ้าวคนนู้นเกิดปิติคนนี้เห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นบาดาลคนนี้โอ้เขาเห็นอะไรกันเยอะแยะไปหมดแสงสีเสียงนะมีคนตายมาคุยด้วยมีพระมาสอนธรรมะมึงมีอะไรบ้างกูยังไม่มีอะไรเลยปฏิบัติมาพร้อมกัน5 ปี เพราะอะไรมึงมัว1 2 1 1 2 1ทำอะไร บังคับลมหายใจ บังคับลมหายใจก็คืออะไรเข้ารู้ว่าเข้าออกรู้ว่าออกนับหนึ่งเข้ารู้ว่าเข้าออกรู้ว่าออกนับสองนับไปได้200พอนับไปได้200ลมหายใจหาย พอลมหายใจหายอ้าวเวรแล้วกู200แล้วจะนับ201หาลมหายใจไม่เจอพอหาลมหายใจไม่เจอโอ้ยเสียสถิติ 200แล้วเอาให้ได้300หายไปไหนวะสูดมา มาแล้วลมหายใจมาก็201 202นะแล้วก็เดี๋ยวพอ220หายอีกแล้วหายอีกแล้วเอาสูตรใหม่อีก นะฮะมันก็เลยไม่เข้าปิติเพราะว่า มันจะเข้าปิติก็ต่อเมื่อลมหายใจมันแผ่วใกล้ๆจะหายเนี่ยนะแล้วมันจะเข้าปิติเราพอมันแผ่วปุ๊บเรานับไม่ได้ เพราะว่าจับไม่ได้ว่ามันเข้าหรือมันออกก็รีบสูดลมหายใจพอสูดลมหายใจมันเข้าไป step หนึ่งใหม่มันต้อง1 2 3 4 5นี่เราพอ1 2มันจะเข้า3เราไม่ให้เข้า3กูกลับไปสูดใหม่ มันก็1 2 1 1 2 1อยู่เงี้ยไม่ไปไหน นะเพราะฉะนั้น การทำสมาธิ เขาให้ตามดูลมหายใจ ว่ามันเข้าหรือมันออก นะการระลึกรู้ลมหายใจเข้าออกไม่ใช่ตามบังคับลมหายใจ นะลมหายใจมันจะแรงมันจะเบามันจะเร็วมันจะช้ามันจะ ลึกมันจะตื้นอย่าไปสนใจมัน ปล่อยมันเราไม่มีหน้าที่บังคับลมหายใจเราตามดูเท่านั้นมันหยุดเราก็บอกมันหยุด มันหยุดหายใจเราก็ว่าลมหายใจมันหยุดไปแล้ว ไม่ตาย นะไม่ตาย นี่คือหัวใจสำคัญในการทำสมาธินะถ้าเราไม่รู้เรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ก้าวหน้าในการทำสมาธิมันจะไม่เข้าฌาน มันจะไม่ได้ปิติและจะไม่เข้าฌาน